ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยกับครูแอม ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอะไรกันเอ่ย ไปพบกับครูแอมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยกับครูแอม ในคาบที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของสระอา เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากกันไหมเอ่ย ไม่ยากเลยนะ แต่อย่าลืมนะคะ นักเรียนจะต้องทบทวนอ่านอย่างเป็นสม่ำเสมอนะคะ มิฉะนั้นนักเรียนจะออกเสียงสระอาไม่ได้ ในวันนี้ค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้สระเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือสระอี เดี๋ยวนักเรียนลองมาผสมคำหัดอ่านและลองเรียนรู้ดูนะคะ ว่าสระอีของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไร เราไปเริ่มเข้าสู่ห้องเรียนกันเลยค่ะ
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะ สนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอี ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมายอ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงด ต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอี ฉีกและปีกใช่ไหม มีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมา จีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอี ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว ฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีมากมายนี้มีดี ปีตีสี่สระอีนี่นะ
ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยในเรื่องของสระอีค่ะ ในตัวแรกนั่นคือสระอีลักษณะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย สระอี อ่านออกเสียงว่า อี สระอี เป็นสระเสียง ยาว สระอีจะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ
เราลองมาฝึกผสมคำสระอีกันค่ะนักเรียน เห็นพยัญชนะตัวแรกไหมคะ อันนี้คือตัวอะไรคะ ผอผึ้ง ผอผึ้งอ่านออกเสียง ผอ ผอ สระอี ผี เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ตัวต่อมาค่ะ นี่คือตัวอะไรคะนักเรียน สอเสือ สอเสืออ่านออกเสียง สอ สระอี สอ อี สี เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ตัวนี้คือตัวอะไรคะนักเรียน ดอเด็ก ดอเด็กอ่านออกเสียง ดอ ดอ สระอี ดอ อี ดี สังเกตที่รูปนะคะ อันนี้คือรูปอะไรเอ่ยนักเรียน อันนี้คือรูปแม่ชีใช่ไหมคะ แล้วพยัญชนะของเราล่ะคะ ชอช้าง ชอช้างอ่านออกเสียง ชอ ชอ สระอี ชอ อี ชี อันนี้ที่รูปเขากำลังทำอะไรคะนักเรียน เขากำลังตีกลอง ดูที่พยัญชนะของเรานะคะ ตอเต่า ตอเต่าอ่านออกเสียง ตอ ตอ สระอี ตอ อี ตี อันนี้คือดอกอะไรคะนักเรียน เคยเห็นกันไหมเอ่ย อันนี้คือดอกจำปี ถ้าเวลานักเรียนไหว้พระสวดมนต์ นักเรียนจะเห็นดอกจำปีที่พวงมาลัยนะคะ ไหนนักเรียนลองสังเกตที่พยัญชนะของเรานะคะ คือตัวอะไรเอ่ย ปอปา ปออ่านออกเสียง ปอ ปอปา สระอี ปออี ปี
อันนี้คือตัวอะไรคะนักเรียน พยัญชนะของเรา มออะไรคะ มอม้า มอม้าอ่านออกเสียง มอ มอสระอี มออี มี ให้นักเรียนออกเสียงสระอีตามครูนะคะ ตัวแรกเอานิ้วจิ้มไปตามครูนะคะ ดอ อี ดี ปอ อี ปี จอ อี จี ตอ อี ตี ชอ อี ชี พอ อี พี รอ อี รี วอ อี วี ผอ อี ผี สอ อี สี ฝอ อี ฝี ขอ อี ขี ผอ อี ผี มอ อา มา ผี มา ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี ชออะชะ นออีนี ชะนี เก่งมากค่ะนักเรียน เมื่อออกเสียงเสร็จแล้ว เราลองมาประสมสระดูนะคะ ว่าเราจะประสมสระถูกไหมเอ่ย ไหนนักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ว่าสระอีถูกเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะจริงหรือเปล่า นักเรียนลองฝึกแจงรูปสะกดคำไปพร้อมกับครูนะคะ ดูคำที่หนึ่งค่ะ ผออีผี พยัญชนะคืออะไรคะนักเรียน ผอผึ้ง สระล่ะคะ สระอี อ่านว่า ผอ อี ผี คำที่สองค่ะ ดออีดี พยัญชนะคืออะไรคะ ดอเด็ก สระล่ะคะ
สระอี อ่านว่า ดออี ดี คำต่อไปค่ะ ทีวี ทีวี พยัญชนะคืออะไรคะ ทอทหาร และก็วอแหวนใช่ไหมคะ ส่วนสระล่ะคะ มีอะไรที่เหมือนกัน สระอีเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นสระก็คือสระอี คำนี้อ่านว่า ทออีที วออีวี ทีวี คำต่อไปล่ะคะ ขี่ ขี่ พยัญชนะคืออะไรคะ ขอไข่ ส่วนสระล่ะคะ สระอี แล้ววรรณยุกต์นั่นก็คือ ไม้เอก คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ขออี ขีไม้เอก ขี่
เดี๋ยวนักเรียนมาร้องเพลงผีตัวดำไปพร้อมกับครูกันนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลย หนึ่ง สอง สาม มีผีในห้องนี้ ดูดีดีมีผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำผีตัวดำดำ จำให้ดีอีกรอบค่ะ มีผีในห้องนี้ ดูดีดีมีผีตัวดำ ผมยาวดูน่าขำผีตัวดำดำ จำให้ดี เก่งมาก เราอย่าลืมไปหัดร้องเพลงผีตัวดำกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปตอบคำถามจากเพลงผีตัวดำกันก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวให้นักเรียนตอบคำถามจากเพลงผีตัวดำนะคะ คำถามแรก ผีอยู่ในไหนคะนักเรียน จากเพลงเมื่อกี้ผีอยู่ในไหนเอ่ย ในห้อง ถูกต้องค่ะ คำถามต่อไปค่ะนักเรียน ผีตัวสีอะไรคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ผีตัวสีดำ เก่งมากค่ะ ไหนเราลองดูหน้าถัดไปกันเลย
การบ้าน ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องสระอี ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ซึ่งไฟล์ครูได้แนบไว้ให้ในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ หรือสามารถที่จะย้อนดูงานเก่าๆที่เราได้ทำกันไว้ทั้งหมด 3 แผ่น ได้ในโน้ตในไลน์นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยสามารถทักส่วนตัวมาที่ไลน์ครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าจะเป็นสระตัวไหน เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป.1 กับครูแอม และพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย